กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ กระผมนายปัญญามีสิริครูผู้สอน แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และแผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี วิทยาฐานะชำนาญการ ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนในหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช 2562 สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช 2567 สาขางานเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลครับ ในปัจจุบันแผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลยังมีนักศึกษาแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจอยู่ครับ ซึ่งจะหมดไปในปีการศึกษา 2568 นี้ครับ แนวทางการจัดทำแผนการสอนของวิทยาลัยนะครับ ซึ่งปัจจุบันยังมีทั้งสองหลักสูตรอยู่ วิทยาลัยได้กำหนดให้ครูผู้สอนดำเนินการทำแผนตามหลักสูตร อย่างเช่น แผนการสอนในปีพุทธศักราช 2562 ปรับปรุงปี 64 ก็ยังคงให้ใช้แบบฟอร์มของแผนในรูปแบบเดิมครับ ส่วนรายวิชาของหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช 2567 สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ก็ให้ใช้รูปแบบฟอร์มตามปีพุทธศักราช 2567 ที่สำนักมาตรได้แขวนไว้ครับ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผ่านมา ในรายวิชาโปรแกรมฐานข้อมูล หลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช 2562 ของนักเรียนระดับชั้น ปวช 3 แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนั้น ยังพบปัญหาในการเรียนการสอนก็คือ ผู้เรียนบางส่วนยังมีการเลือกใช้งานชนิดข้อมูล ไม่ตรงตามชุดข้อมูลที่เราจะจัดเก็บครับ หรือไม่ตรงตาม field ข้อมูลนั่นเอง เช่น 1. กำหนดรูปแบบ field เบอร์โทรศัพท์เป็นชนิดข้อมูล number 2. กำหนด field ที่อยู่เป็นชนิดข้อมูลแบบ long text และ 3. เลือก field ที่ใช้ในการเก็บวันที่ หรือปีพุทธศักราชเป็น date time ครับ จากปัญหาที่กล่าวมาถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญและใหญ่มากเลยครับ เพราะว่าในการสร้างฐานข้อมูลนั้น ผู้เรียนจะต้องมีการกำหนดโครงสร้างฐานข้อมูลก่อน ซึ่งการกำหนดโครงสร้างฐานข้อมูลนั้นจะต้องมีการสร้าง field แล้วก็กำหนดชนิดของตัวแปรข้อมูล ให้ตรงกับ field ที่เราจะเก็บข้อมูลในนั้นครับ ถ้าเราเลือกชนิดข้อมูลไม่ถูกต้องแล้ว มันจะเกิดปัญหาต่างๆ ตามมาเยอะแยะมากมายเลยครับ อย่างเช่น 1 เลยก็คือ ถ้าเราเลือกชนิดข้อมูลที่เป็น number ให้กับ field เบอร์โทรศัพท์นั้น พอเวลาเราทำการเซฟฐานข้อมูลหรือว่าเรา enter ลงมา record ใหม่ เลขศูนย์ด้านหน้าจะหายไปครับ 2. ถ้าเราเลือก field ข้อมูลที่เป็นที่อยู่กำหนดชนิดให้มันเป็น long text โดยปกติแล้วนะครับ มันจะต้องเป็น short text นะครับ เพราะว่าสามารถเก็บข้อมูลได้ 255 ตัวหรือ 255 ก็เพียงพอแล้ว แต่ผู้เรียนชอบคิดว่าที่อยู่มันเยอะ แล้วก็เอาไปเก็บเป็นลักษณะของ long text ครับ มันจะทำให้ฐานข้อมูลของเรานั้นมันใหญ่มากเลยครับ เมื่อฐานข้อมูลของเรามันใหญ่มาก พอเวลา เรานำไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเปิดการค้นหา มันก็จะกินเวลาแล้วก็เปลืองเนื้อที่เปลืองทรัพยากรในการเก็บข้อมูลครับ และสุดท้ายจากตัวอย่างที่ยกมาก็คือ นักเรียนเอาวันที่แล้วก็ปีพุทธศักราชเนี่ย มาทำการเก็บแยกกันซึ่งมันสามารถเก็บแยกกันได้ครับ แต่เราจะต้องเลือกเพราะว่ามันมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานตัวเลขเหล่านั้น ก็ยังมีบางคนเลือกเป็น date time อยู่แล้วก็เกิดปัญหาว่าอาจารย์ทำไมหนูกด enter ต่อไม่ได้ ผมก็ต้องเข้าไปอธิบายว่ามันเป็นเพราะแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันเป็นชุดรูปแบบวันที่หนูจะต้องกรอกให้ครบรูปแบบวันเดือนปีมันถึงจะผ่านไปได้อันเนี้ยยังมีความสับสนในเรื่องนี้อยู่ จากปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั้น มันอยู่ในหน่วยของการเรียนในหน่วยที่ 2 ครับ ในชื่อหน่วยชนิดข้อมูลและลักษณะการใช้งานในฐานข้อมูลครับ ชื่อสาระการเรียนรู้คือการใช้งานชนิดข้อมูลในฐานข้อมูลครับ ซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นั้น จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสัปดาห์ที่ 4 จากสภาพปัญหาที่กล่าวมากระผมครูผู้สอนก็ได้นำปัญหาเนี่ยไปเข้ากระบวนการชุมชนการเรียนรู้ หรือ PLC ของแผนกวิชา ก็ได้ข้อสรุปในการแก้ปัญหาก็คือว่า ครูควรจะปรับเปลี่ยนวิธีสอนหรือรูปแบบการสอนครับ เพราะแต่เดิมรูปแบบการสอนในภาคทฤษฎีของครูคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่จะเป็นการบรรยาย แล้วก็เป็นการอธิบายครับ ฉะนั้นเราควรปรับรูปแบบการเรียนเปลี่ยนการสอนให้เป็นรูปแบบที่ผู้เรียนเนี่ยมีกิจกรรม มีการ active มีการ movement มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เลยได้ข้อสรุปว่าเราจะใช้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ cooperative learning ซึ่งในรูปแบบนี้ครูจะเปลี่ยนบทบาท จากการบรรยายอภิปรายการสอนในรูปแบบเก่าๆ เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และกระตุ้นผู้เรียนให้มีการทำงานร่วมกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกันครับ และในกลุ่ม PLC ก็ได้ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหาให้ตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เป็นเป้าหมายสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รวมทั้งเครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผลครับ พร้อมข้อเสนอแนะต่างๆ ไปปรับปรุงและพัฒนาให้เกิดแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับ และค่อยนำไปใช้จริง ผลลัพธ์ก็คือเราอยากให้ผู้เรียนเนี่ยมีการเรียนรู้ที่เต็มศักยภาพของตัวผู้เรียนเองครับ ซึ่งในรูปแบบการเรียนรู้แบบ cooperative learning นั้นจะมี 5 ขั้นตอนด้วยกัน 1. ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนครับ 2. ขั้น การสอนหรือขั้นเสนอความรู้ใหม่ครับ 3. ขั้นทำกิจกรรมแบบกลุ่ม แล้วก็ 4. ขั้นนำเสนอผลงานแล้วก็แลกเปลี่ยนสะท้อนความคิดเห็นกันครับ แล้วก็ 5 ขั้นสรุปผลและประเมินผลการเรียนรู้ครับ ในกิจกรรมการเรียนรู้ในหน่วยที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ ครูได้ทำการ จัดกลุ่มผู้เรียนไว้ โดยการให้ผู้เรียนได้ทำแบบทดสอบ เพื่อจำแนกกลุ่มผู้เรียนออกมาครับ ตามคอนเซปต์กลุ่มเก่ง กลาง อ่อนครับ โดยประกอบไปด้วยนักเรียนเก่ง 1 คน 2. นักเรียนปานกลาง 3 คนครับ และ 3. นักเรียนอ่อน 1 คนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราให้ผู้เรียนจับกลุ่มเอง ผู้เรียนก็จะเก่งอยู่ด้วยกันปานกลางอยู่ด้วยกัน แล้วก็คนอ่อนก็จะอยู่กลุ่มเดียวกันครับ อันนั้นถือว่าการจัดกลุ่มที่ไม่มีประสิทธิภาพ ครูผู้สอนจึงใช้การจัดกลุ่มเพื่อให้ผู้เรียนได้คะความสามารถศักยภาพและระดับความรู้กันครับ จะได้เกิดการทำงานแบบกลุ่มที่มีประสิทธิภาพ จากการศึกษาข้อมูลข้อดีของการแบ่งกลุ่มรูปแบบนี้จะทำให้ผู้เรียนนั้นได้เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน คนอ่อนระหว่างคนเก่งกับคนปานกลาง ส่วนคนปานกลางก็ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอ่อน คนอ่อนก็จะได้รับความช่วยเหลือจากคนปานกลางและคนเก่งครับ และสุดท้ายคนอ่อนก็จะได้รับความรู้จากเพื่อนในกลุ่มและมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ โดยปกติแล้วคนอ่อนก็จะรวมกลุ่มกันไม่กล้าไปคุยกับคนเก่ง อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียนครับ การจัดกลุ่มแบบนี้ก็จะช่วยให้ผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สาระการเรียนรู้ตามแผนการเรียนรู้ก็คือในเรื่องของการใช้งานชนิดข้อมูลในฐานข้อมูลครับ ครูผู้สอนจึงได้ให้นักเรียนเข้าไปกลุ่มเดิมครับ ซึ่งจะลดปัญหาในการเรียนซ่อมเสริม ต่อมานักเรียนจะได้รู้จักเรียนรู้ช่วยเหลือ เกื้อกูลกัน ทำงานในรูปแบบกลุ่ม และมีความตั้งใจในหน้าที่ตามศักยภาพที่ได้มอบหมายกันในกลุ่มครับ การเรียนรู้จากเพื่อนสู่เพื่อน และยังช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยมีเจนคติหรือว่าจิตพิสัยที่ดีขึ้นครับ ส่วนบทบาทของครูผู้สอนตาม การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ 1. กำหนดสมาชิก หรือกลุ่มของผู้เรียนครับ โดยการแบ่งนักเรียนให้มีศักยภาพที่หลากหลาย มีความสามารถที่แตกต่างกัน ตามคอนเซปต์ที่ครูได้จัดออกไปครับ เป็นนักเรียนเก่ง กลาง และอ่อนครับ 2. ดูแลให้ผู้เรียนหรือสมาชิกในกลุ่มได้ร่วมมือกันอย่างสะดวก และง่ายต่อการติดตามความก้าวหน้าของกลุ่มได้ครับ 3. ชี้แจงกรอบกติกาต่างๆ แล้วก็วิธีการให้ผู้เรียนได้ทราบครับ รวมถึงระยะเวลาที่ให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมกลุ่มด้วย 4. ส่งเสริมบรรยากาศที่เสริมสร้างการศึกษาเรียนรู้ การค้นคว้า การทำงานแบบกลุ่ม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ครูผู้สอนทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก ให้คำปรึกษา คอยติดตามความก้าวหน้า และหมั่นให้กำลังใจเสริมแรงเสมอ ซึ่งกับผมครูผู้สอนได้ทำหน้าที่อย่างครบทุกองค์ประกอบ ครบทุกข้อในระหว่างจัดกิจกรรมการสอนครับ จากการเรียนรู้นำไปสู่การค้นคว้าหาคำตอบ โดยตัวผู้เรียนเอง สื่อต่างๆ ที่ผู้สอนได้จัดให้ผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น หนังสือเรียน สมุด ใบความรู้ สื่อ PowerPoint สื่อ YouTube จาก Channel ของผู้สอนเอง และก็ยังมีอินเทอร์เน็ตไว้ให้ผู้เรียนใช้บริการ เพื่อให้ผู้เรียนได้หาความรู้ได้อย่างสะดวก ผู้เรียนได้ร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมสร้างสรรค์ความรู้ และเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพครับ จากกระบวนการทั้งหมดนี้ทำให้ผู้เรียนทุกกลุ่มได้ผลิตผลงาน สร้างสรรค์งาน ได้ตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ ซึ่งผลลัพธ์จากการประเมิน ผู้เรียนทุกคนมีความก้าวหน้าในเรื่องของความรู้ ทักษะ และจิตพิสัย อยู่ในเกณฑ์ผ่านร้อยละ 80 ขึ้นไป เต็มจำนวน 20 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ขอบคุณครับ